รู้นะครับว่าตอนนี้หลายคนกำลังรอให้ผมแกะตัวอย่างหนังอย่าง Thor Ragnarok และ Transformers The Last Knight กันอยู่ ขอบอกให้หายห่วงครับ ว่าทั้งสองเรื่องนี้อยู่ในคิวเรียบร้อย แต่ด้วยความเป็นสาวกของผมมันเหลือล้น เลยต้องขอลัดคิวแกะตัวอย่างแรกของ Star Wars The Last Jedi ไวกว่าหนังเรื่องอื่น ตัวอย่างแรกนี้เปิดตัวในงาน Star Wars Celebration ซึ่งปีนี้จัดว่าพิเศษกว่าเคยครับ เพราะเป็นงานฉลองครบรอบ 40 ปีของ Star Wars ในงานวันแรกเลยมีการรวมเหล่านักแสดงชุดเก่ากลับมาพร้อมหน้าพร้อมตา และในวันที่ 2 ก็ถึงคิวของ Star Wars The Last Jedi ที่เอานักแสดงทั้งหน้าเก่าและใหม่ รวมไปถึงผู้กำกับประจำภาคนี้อย่างไลอันจอห์นสันจากหนังสุดล้ำอย่าง Looper มาพูดคุยเกี่ยวกับการสร้างหนังภาคล่าสุด ก่อนจะมีการเปิดตัวใบปิดแรก ที่แฟนๆอย่างผมต้องกรี๊ดแตก เพราะนอกจากจะมีนัยยะเป็นของตัวเองแล้ว ใบปิดใบนี้ยังเป็นการคารวะให้กับหนังเรื่องแรกอีกด้วย และท้ายที่สุดกับการเปิดตัวตัวอย่างแรกอย่างเป็นทางการ ที่โชว์ให้เราได้เห็นเรย์กำลังฝึกฝนการใช้พลังจากลุคสกายวอล์กเกอร์บนเกาะลึกลับเกาะเดียวกับในตอนจบหนังภาคที่แล้ว หนึ่งในความน่าสนใจสุดของตัวอย่างแรกนี้ คือการเผยโฉมตำราโบราณของเจไดที่ว่าด้วยความสมดุล แม้จะยังไม่มีคำตอบแน่ชัด ว่าความสมดุลที่ว่านี้คืออะไรกันแน่ แต่เมื่อเราเจอลุคสกายวอล์กเกอร์บอกกับเราว่า ถึงคราวอวสานของเจไดก็น่าจะช่วยเสริมทฤษฎีที่ว่าในหนังภาคนี้ ลุคไม่ได้ฝึกให้เรเป็นเจไดแต่กำลังฝึกให้เรเป็นสิ่งใหม่ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างด้านมืดและด้านสว่าง อย่างในใบปิดที่ปลายแสงไลท์เซเบอร์ของเรเป็นสีแดง โดยทางเดซี่ลิดลี่ผู้รับบทเรก็ได้พูดเสริมด้วยว่า
We go deeper into Rey's story. And as a lot of people know, it's difficult when you meet your heroes because it might not be what you expect.
แม้ตัวอย่างแรกตัวนี้จะยังไม่มีการเผยโฉมหน้าตาของทั้งมาร์คเฮมิลในบทลุคสกายวอล์กเกอร์และแครีฟิชเชอร์ในบทเลอาออร์กานาให้เราได้เห็นกันชัดๆ แต่ถ้าย้อนกลับไปดูระหว่างช่วงพูดคุย ก็ได้มีการฉายภาพเบื้องหลังให้เราได้เห็นหน้าตาของพวกเขากันพอหอมปากหอมคออยู่บ้างครับ เช่นเดียวกับฝั่งของไคโรเรน หลังได้แผลเป็นจากการปะทะกับเรในหนังภาคก่อน ดูเหมือนว่าในหนังภาคนี้หน้ากากจะไม่จำเป็นกับเขาอีกต่อไปแล้ว แต่ที่ขาดไม่ได้เหมือนเดิมเลยก็คือไลท์เซเบอร์อันเป็นเอกลักษณ์ ที่สนามพลังยังคงไม่เสถียรอยู่เช่นเคย ด้านจอห์นโบเยกาในบทฟิน ก็ยังคงไม่ฟื้นจากอาการบาดเจ็บ แต่ฝั่งผมเชื่อว่าอาการพี่แกไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงครับ เดาว่าไม่เกินครึ่งเรื่อง พี่แกต้องลุกกลับมาซ่าอีกแน่นอน แต่ที่น่าเป็นห่วงดูจะเป็นฝั่ง Resistance ที่กำลังโดนกองทัพ First Order บุกอย่างหนัก โดยคนที่นำทัพมานั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกล นอกจากกัปตันแฟสมาที่ภาคก่อนโดนแซะไปเยอะว่ามีดีแค่เดินแคทวอล์ก ภาคนี้ก็หวังว่าจะได้มีซีน show off จริงๆจังกับเขาบ้างนะครับเจ๊ แล้วก็มาถึงฉากที่หลายคนน่าจะตื่นตากันมากสุดครับ กับฉากที่ฝูงยานแมงป่อกำลังมุ่งหน้าไปปะทะกับกองทัพแอดแอดนับ10ตัว แม้เรายังไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน และควันสีแดงมีไว้ทำอะไร แต่ผมเดาว่าภูเขาด้านหลังนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งฐานทัพลับของเหล่า Resistance อย่างในหนัง Empire Strikes Back ที่กลุ่ม Rebel ไปหลบกันอยู่ในดาวคอร์ส และเกิดเป็นต้นตอของฉากล้มยักษ์ในตำนาน ซึ่งผมก็แอบลุ้นเหลือเกินครับ ว่าภาคนี้จะมีบ้าง และจะเป็นหนัง Star Wars ได้อย่างไรครับ ถ้าขาดฉากสงครามกลางเวหา ตัวอย่างแรกตัวนี้ก็จัดมาครบทั้ง Millennium Falcon และ X-Wing ปะทะกับ TIE Fighter แม้จะยังระบุไม่ได้ว่าดวงดาวที่พวกเขากำลังปกป้องอยู่นั้นคือดาวอะไร แต่ก็มีความเป็นไปได้ครับ ว่าจะเป็นดาวเดียวกับที่เรย์กำลังฝึกวิชาอยู่กับลุคสกายวอล์กเกอร์ ถ้าไม่ซีเรียสกันเรื่องสีของดาว และดูเฉพาะเปอร์เซ็นต์ของน้ำที่มีอยู่บนดาวแล้ว จัดว่าค่อนข้างเหมือนกับในฉากตอนจบของ The Force Awakens ครับ แม้หลายอย่างจะพอเดากันได้ แต่ผมต้องยอมรับครับ ว่าไม่มั่นใจอย่างแรงว่าที่นี่คือที่ไหน และทำไมลุคสกายวอล์กเกอร์ถึงต้องเข่าอ่อนขนาดนี้ ถ้านี่เป็นฉากล่มสลายของสำนักเจไดก็ไม่น่าจะใช่ เพราะจากที่ผ่านมาทุกภาค Star Wars ไม่เคยมีฉาก flashback มากสุดก็โกงว่าเป็น Force Vision แบบภาคก่อน เพื่อนๆมีไอเดียว่ายังไงบ้าง คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ Star Wars The Last Jedi ปัจฉิมบทแห่งเจได มีกำหนดฉายในบ้านเรา 14 ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ ถ้าอยากเห็นรายการของเราพัฒนาไปมากกว่านี้ ทั้งด้านภาพเสียงและคอนเทนต์ที่มาไวทันใจมากกว่าเดิม ก็สนับสนุนพวกเราได้ครับ ที่ patreon.com/justdoit แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้อีก ก็ติดตามพวกเราได้ครับ ที่ Whoop Facebook และ YouTube Channel จดอ JUST Do It พิมพ์จัดและภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทยครับผม